ผมเห็นแล้วเศร้าว่าทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ถึงไม่คิดถึงพระคุณของแผ่นดินไปเชื่อนักเรียนนอกที่มันมาบอกว่าต่อไปนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม เราต้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทกับการเมืองเพราะที่ผ่านๆมาพระองค์ก็ทรงอยู่กับการเมือง ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันดีจริงเหรอและทำไมต้องเป็นราชาธิปไตยปัจจุบันนี้ผมไม่ทราบว่าทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่านักการเมืองพยายามที่จะดันพระเจ้าอยู่หัวให้พ้นจากการเมืองเราจะทำยังไงทั้งๆที่ในความเป็นจริงพระองค์ทรงอยู่กับเราทรงอยู่กับการเมืองพระองค์ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่นักการเมืองชั่วๆมันพยายามที่จะผลักดันให้พระองค์ออกนอกการเมืองและพยายามใส่ร้ายพระองค์มันด้วยการวิธีการบางพรรคการเมืองก็ไปยุยงเด็กตอนนี้เด็กโดนคดีอาญาหนึ่งหนึ่งสองเท่าไหร่ผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เขาก่อตัวกันในธรรมศาสตร์ออกจนออกนอกถนนจนไปตะโกนภาษีกูจนไปขวางรถพระบรมราชินีผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดผมเห็นแล้วเศร้าว่าทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ถึงไม่คิดถึงพระคุณของแผ่นดินว่าแผ่นดินนี้เราเกิดแผ่นดินนี้พ่อแม่เราเกิดแผ่นดินนี้ปู่ย่าตายายเราเกิดไปเชื่อนักเรียนนอกที่มันมาบอกว่าต่อไปนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมพ่อแม่ไม่ต้องไปไหว้ไม่มีบุญคุณเรายังต้องการให้ลูกหลานเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมว่ามันมันมันเศร้าใจนะปัจจุบันเนี่ยผลพวงเด็กหลายๆคนที่ต้องเผชิญกับกับการขึ้นศาลแล้วเราจะปล่อยให้พวกนี้มันทำอย่างนี้อยู่อีกหรือหากเราต้องการที่จะให้สวมีอำนาจหน้าที่และซื่อสัตย์สุจริตจริงๆพวกสวจะต้องเป็นคนที่มาจากฝ่ายสถาบันมันมีทางเดียวครับที่จะไปคานอำนาจกับพวกสสได้ต้องสวต้องมาจากอำนาจพระมหากษัตริย์เท่านั้นโดยให้ องคมนตรีครับองคมนตรีทำงานให้พระองค์อยู่เพราะสวมาจากการแต่งตั้งให้ไปดุลอำนาจกับสส แต่ถ้าปล่อยให้สสมันเลือกกันให้ชาวบ้านเลือกกันแบบอิสระเหมือนเหมือนก่อนผ่านมามันก็จะไปรวมอยู่ในหม้อเดียวมันหนีไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทกับการเมืองเพราะที่ผ่านๆมาพระองค์ก็ทรงอยู่กับการเมือง